โอ้โห ใช้ได้เลย ไข่แข็งตัวแล้ว จะได้กลิ่นหอมจากใบเตยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอกันทำไข่แดงสูตรเร่งด่วนนะคะ 7 วันก็จะได้ไข่แดงเค็มแบบนี้นะคะ เป็นไข่แดงที่เหมาะที่จะเอาไปทำขนมเปี๊ยะ เอาไปทำบะจาง ไข่แดงเค็มที่ต้องใช้เนี่ยได้หลายเมนูเลยนะคะ ไข่แดงยำไข่แดงเค็มนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ทำง่ายๆ 7 วันนะคะเพื่อนๆ สูตรเร่งด่วน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ วัตถุดิบไข่แดงเค็มสูตรเร่งด่วนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีไข่เป็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว น้ำส้มสายชู เกลือสมุทรเนี่ยนะคะ แล้วก็ใบเตยหอม เราจะเริ่มจากนำน้ำส้มสายชูเทลงไปในไข่เลยนะคะ เทจนล้นก็คือปิ่มไข่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้ไข่จมลงไปเลยนะคะ แช่ไข่เป็ดในน้ำส้มสายชูประมาณ 10 นาทีนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ การที่เราแช่ในน้ำส้มสายชูเนี่ย เพื่อให้เปลือกเขาบางนะคะ เพื่อนๆ บริเวณที่มันบางเนี่ยมันก็หลุดออกมานะคะ น้ำส้มสายชูมันจะกัดเปลือก เราก็จะนำไข่เป็ดมาเรียงไว้ในกล่องนะคะ เอาเยื่อมันออกให้หมด เสร็จแล้วก็นำเกลือส่วนแรกนะคะ เทลงไปในกล่องเลย เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เอาไข่ลงมาเรียงในกล่องเลยนะคะ แล้วนำเกลือโรยปิดทับไข่ให้มิดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำใบเตยหอมเนี่ยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนำมาตัดเป็นข้อๆเลยค่ะ เราจะได้กลิ่นหอมจากใบเตยในการหมักนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝานะคะ เราจะเก็บไว้ในครัวที่อุณหภูมิห้องอีก 7 วันมาเจอกันค่ะ ผ่านมา 7 วันแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 นะคะ เจ๊ปานเปิดออกมา โอ้โห กลิ่นใบเตยหอมมากๆ เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยออกก่อนนะคะ ไข่ที่เราดองเกลือเอาไว้ เราจะมาดูผลงานกันค่ะ เกลือตรงนี้เอาไปดองต่อได้นะคะ ไปดองเป็นไข่เค็มเอาไปใช้งานต่อได้ค่ะ เจ๊ปานนำไข่ไปล้างเกลือที่เกาะอยู่ที่ไข่ขาวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอกดูกัน ตอกทีละฟองเลยค่ะ ว้าว ไข่แดงนะคะ แข็งเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆ ใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆตอกดูนะคะ โอ้โห ใช้ได้เลย ไข่แข็งตัวแล้ว แบบนี้เอาไปทำขนมได้แล้วค่ะ เราก็เอาเยื่อออกนะคะ เอาไข่ขาวออกให้เหลือแต่ไข่แดง แข็งทุกใบ เราก็จะเอาเยื่อออกนะคะ ไข่ขาวเนี่ยเอาไปทำไข่ดาวได้นะคะ เอาไปทอดไข่ได้ ส่วนไข่แดงก็เอามาทำขนมนะคะ โอ้โห หน้าตาดีทุกใบเลย สนุกมากเลยค่ะ <laughs> สนุกกับไอ้ตรงทำตรงนี้แหละ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากเลยไข่แดงเค็ม ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ